แสงแดดจากจอโทรศัพท์เนี่ยก็ทำให้เป็นปัญหาของสิวฝ้ากระ แล้วก็ริ้วรอยแก่ก่อนวัยด้วยนะคะ ครูหนิงนะคะอยู่กับโทรศัพท์มือถือวันหนึ่งมากกว่า 20 ชั่วโมง เป็นระยะเวลามา 2-3 ปีแล้ว ตอนนี้นะคะ หน้ากลับดูเด็กและเนียนกระชับตึง เคล็ดลับก็คือครูหนิงค่ะ ทามนตราเอจจิ้งครีม เช้าและก่อนนอน และครีมกันแดดค่ะ Total Advanced Sunscreen ค่ะ เช้าและก่อนนอน เพราะว่าหลังอาบน้ำเนี่ยบางทียังเล่นโทรศัพท์มือถือต่อ ครูหนิงจึงไว้วางใจ 2 ตัวนี้ ใช้มาหลายเดือนแล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็คือใครใครก็ทักว่าหน้าเปลี่ยนหน้าเด็ก เด้งและเรียว แถมยังอมน้ำฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีค่ะ ริ้วรอยก็ตื้นขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนไปเยอะเลยนะคะ ต้องยอมรับนวัตกรรมใหม่ของบริษัทแม่มดออนไลน์จริงๆค่ะ ที่เขาได้ผลิตสินค้าที่อุดมไปด้วยสารสกัดที่เข้มข้นเป็นนวัตกรรมใหม่ ระดับพรีเมียมเกรดระดับ world class เลยนะคะ ขอแนะนำนะคะ ใครสนใจใช้ชุดนี้เหมือนกับครูหนิงค่ะ ราคาแค่1,000 กว่าบาทเอง ติดต่อแม่มดออนไลน์ทุกคนที่แชร์วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ